สวัสดีครับ
อืม ซื้อแล้วบ่ตัว
ซื้อแล้ว ครับ
จะไปส่งบ่าวข้ออะไร คำจะหน่อยพละหนึ่งเอาเข่าเด้อ
ครับหกโมงแล้วจะออกไป
เออกินข้าวกินน้ำปั้นกินเอาเข่าจะหน่อยหิว นำทาง ซื้อตัวแล้วเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อบ่าวข้อกะ
ครับ
คนละลิลลี่กับคนคนหดพักล้างถ้วยคนลิลลี่ค่ะ อืม
ไปเที่ยวเบิ่งอีกจักครั้งกันครับสัมภาษณ์ สัมภาษณ์กัน อีกจัก หลังสงกรานต์แล้วครับจังสิลงมาเล่นน้ำใหม่
ตั้งใจเด้อ
เพราะ
เหตุงานเหตุการณ์ อดทนเอาเมื่อยก็อดเอา แล้วได้มันสิได้เงินก็อดเอา อืม ตั้งเนื้อตั้งโตเหล่านะก็เบาเบาเบาได้เบาเด้อเหล่าฮะอย่าสู้ อันนั้นหลายหาเงินมาได้เท่าไรบ่ยัง ถ้างดเหล่าได้คือมีเงินเก็บคนนะ
ครับ
ภาระก็บ่ได้มีลูกเมียก็บ่ได้มีพ่อแม่ก็บ่ได้ส่งเสีย โอ้ยถ้าแม่นข่อยเป็นเจ้านะข่อยบ่อึดเงินใช้สำโตคนเดียวนะเลี้ยงเจ้าของนะ
ครับ
เออ ว่ามีพี่น้องว่าอยู่ดอกว่าคือฮอดเบาข้อเนาะว่า บางคนก็ว่าเขาอันบ่มีผลประโยชน์หรอกอะไรนี้บางคนก็ว่าไปแบบนั้นอีก อืม
ครับ
ข่อยบอกไว้เลยเบาข้อมาอยู่นี่เบาข้อมีหยังผลประโยชน์หยังให้ข่อย แล้วก็ได้ย้อนหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำหั่นแหละเฮ็ดแรงเฮ็ดง่ายซอยกันเอ้ยน้องก็ซอยกันเขาสิเว้าว่าถ้าสิว่าว่าผลประโยชน์มันก็บ่แม่นดอก
ครับ
อืม ข่อยให้เพิ่นอยู่นำข่อยก็ได้ให้ในส่วนของข่อยให้อยู่บ่แม่นว่าให้แล้วบ่ให้หยังเลยมาอยู่นำมาแม่นบ่ล่ะ
ครับ
แดงน้อยแดงน้อยอันสงสัยขึ้นฮอดในข้อได้นี่ อืม ผลประโยชน์นะสิบอกไว้ให้เด้อมันบ่แม่นคนอื่นบ่าวข้อเราบ่ได้มีหยังมาให้ข่อยข่อยจังสิไปหาผลประโยชน์กับเราคือเราอยากกินเหล้าอยากกินอยากสูบยาอยากนั่นนี่นั่นนะเดี๋ยวนี้ข่อยก็เบาๆข่อยบ่ค่อยให้แล้ว เออเพราะว่าข่อยเห็นเรากินแล้วเราก็โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังดอกเฮาห่วงสุขภาพเรานะ
ครับ
อืมที่ว่าบ่ให้นะ อยากกินข้าวกินน้ำกินลงไปมีหยังก็กินน้ำกัน เรื่องกินข้าวกินน้ำนะ เขาสิว่าโอ้ยบ่าวข้อมีผลประโยชน์ก็ข่อยพูนพูนพูนคนที่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะพูนชุนเจ้าเห็นบ่น่ะ พูนเสื้อขาวพูน หากระล่างถ้วยแล้วแล้วก็หดพักต่อเห็นบ่น่ะ พูนเสื้อขาวพูนที่ว่ามีประโยชน์กับข่อย อันนี้ฮะตีประโยชน์ยังตีพี่นาง
เออ
อืม พี่นาง อืม ถ้าข่อยเว้าซุมเจ้าก็ว่าข่อยคายหน้าคายตาเราเออ ข่อยก็บอกเล่านี่แหละอันใดดีอันใดดีอันใดบ่ดีเนาะคิดเอาอืม ไปเหตุงานก็ตั้งใจถ้าไปอยู่ไสก็ถ้าเป็นอันนี้ก็ อีกสิบปีก็บ่มีเงินนะ อย่างน้อยเออปีหนึ่งข่อยมีเงินเก็บแล้วได้หมื่นหนึ่ง อย่างบ่ได้ปีละหมื่นสิบ่มีเงินเก็บอยู่บ่ปีละหมื่นนี่บ่เอาหลาย เออ
อายุข้าเขาผ่อนเหล่าผ่อนยาลง
เออมันก็ต้องผ่อนแหละของนั่นนะ อืม เฮ็ดอะไรเนาะ อันซุ่มสิว่าเบาข้ออันเบิดผลประโยชน์อะไรนี้ขอบ่ได้ไรนี้ แล้วเราอยากอยู่ก็อยู่แต่นี่ถามความสมัครใจของเราเองเด้อ เราอยากไปเองเรา ผมอยากไปเฮ็ดงานนายเอ้ยเอาถามเบาข้อดูเอาเบาข้อจะกะเว้าดู
ครับแต่ว่าสิไปหาเฮ็ดงานก่อนล่ะครับ
เออ แม่นข่อยไล่เจ้านี้บ่เจ้าถาข่อยถามเจ้าดู
สำคัญคันได้เฒ่านะเฒ่าจังสิลงมาแหง่อยู่นำกัน <laughs> เราก็บ่มีลูกมีเมียเนาะ
อืม แม่น
ยามใดก็มาหากันได้คือเก่าล่ะแต่สำคัญมันนั่นเฮ็ดได้ก็เลยอยากไปเฮ็ดเบิ่งจักตั้งหนึ่งนะครับ
อืมอยากไปเองเด้อ
ก็เที่ยวไปเที่ยวมาคือเก่านั่นล่ะ
อืมอ้ายก็บอกอยู่ให้มึงคิดดีๆมึงสิไปหรือบ่ไปมึงคิดดีๆให้มึงนอนทบทวนหลายๆเทื่อ
ไปไสได้
ไอ้เพชรเพิ่นบอก
ญาติพี่น้องก็มีร่วมกันส่ำนี้
อืมถ้าคิดละไปแล้วบ่รอดแล้วมึงบ่ต้องไปอ่าทางอ้ายบอกดอกอันนี้ค่ะ ถามว่า ถ้าแม่นว่าหาเงินก็หาได้ล่ะพี่น้องเขาคนไทย เงินเดือนก็หมื่นกว่าบาทพุ่นแหละเดือนหนึ่งก็ได้เออ แต่เฮ็ดได้ได้มาลงแต่เหล่าลงแต่เหล่าแหละนั่นแหละเสียตัวเดียวนี่เด้อบ่าวคอเด้อ อันอื่นเนี่ยบ่มีมงติได้พี่น้องเอ้ยความดีนะ เออ เสียแต่เหล่าตัวเดียวอันนี้ จักสิเฮ็ดแนวใดแดงน้อยก็คือจังวนแท้ฮู้จักอ้ายสิหนีปะบ่ ฮะ อ้ายสิหนีปะรอดเลยวนบ่
แดงเนาะ
แนวอื่นน่ะดีเบิด อันคนที่มาว่าข่อยไล่แล้วนี้นะคิดดีๆเด้อ คิดดีๆสมองนั่นอย่าซักแต่ว่าให้คนอื่นเขา เออ เบิดผลประโยชน์ละไรนี้บ่าวข้อมาอยู่ข่อยแม่นยังมีผลประโยชน์ยังให้ข่อยข่อยร่ำข่อยรวยขึ้นบ่ ข่อยมีรถคันใหม่บ่ข่อยมีเฮือนหลังใหม่บ่ เออ กินละนอนนอนละกินทอเฮ็ดอันเวลาเฮ็ดเวียกกับเวลาเฮ็ดอันเฮ็ดสแต็กลงหัวพุงเจ้าของน่ะติ นั่นบ่ข่อยเอาผลประโยชน์มาน่ะบ่ สุเจ้าคือบ่คิดในค่าใช้จ่ายข่อยมันส่ำใด เออขี้บ่ออกเหี่ยวบ่ออกก็คือข่อยได้บ่แม่นเขาอันนี้ต้องเข้าใจเด้อ เออบางคนว่าโอ้ยของเล็กๆน้อยๆน้องมนเออปล่อยเถอะช่างมันเถอะ สุเจ้าบ่เข้าใจของเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่มีเงินน่ะนะแต่สำหรับข่อยนะมันหาเช้ากินค่ำ อืมถ้าอยู่นำกันก็ต้องซอยกัน ผู้หนึ่งเฮ็ดแนวหนึ่งผู้หนึ่งเฮ็ดแนวหนึ่ง เออ บ่สร้างผลประโยชน์ให้ข่อยก็จะให้ข่อยลำบากใจแค่นั้นแหละ คือบ่าวค้อนี่ ข่อยเอาตรงๆเลยเด้อ ข่อยลำบากใจแล้วกินเหล้าแต่ให้ข่อยเห็นข่อยเมื่อยพี่น้อง ข่อยเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง ข่อยเบิดกำลังใจเฮาอยากให้เขาเศร้ากินเหล้าเขาบ่เศร้า ข่อยก็บอกถ้าบ่เศร้าก็ต้องไปหาเหตุงาน อืมก็คือไปหั่นแหละ อืมเขาก็ซื้อตั๋วให้แล้ว แต่ก็เงินค่ารถติดโตเล็กๆน้อยๆหั่นแหละข่อยก็บ่มีเนาะ จักสิเอามาแต่ไส ลำพังครอบครัวข่อยก็พอแห้งแล้ว เอาคนที่เว้าหาลองลองลองเอาคนไปเลี้ยงลองเบิ่งเด้อ ลองเอาคนไปเลี้ยงลองเบิ่ง ว่ามันเป็นอะไรรสชาติการเลี้ยงคนน่ะนะ อืม นี่แหละคือนางคิงนี่แหละนางคิงนี่บอกเลยว่าน้องหลานนี่มีประโยชน์ อันนี้บ่แม่นย่องเบาคอกบ่ได้ใกล้ครึ่งหนึ่งของนางคิงอันนี้เขาว่าตรงๆเลยอย่าเครียดก็เครียด อืม ทั้งล่างถ้วยทั้งอันนั้นทั้งอันนี้เฮ็ดบัดซุอย่างอันนี้ค่ะ แล้วก็บ่เคยขอเงินน้าสาวอีก อืม บ่มีน้าสาวให้ก็จังเอาบ่ให้แล้วก็แล้ว คนคนนี้ได้ มีแต่ซื้อของใส่ให้ใส่แล้วก็แล้ว อืม นอกจากไปร้านคงนั่นค่ะเออให้อยากกินหันกินนี่ซื้อข้าวต้มขนมแค่นั้นแหละบ่เคยว่าสิมาขอในเงิน ขอในเงินเหอะบ่มี บ่าวข้อเนี่ยเขาบ่ได้ดูถูกเราเราดีแต่เราบ่ เราบ่เก็บเงินไหมเรากินแต่เหล้าสิ่งที่เราบ่ดีคือพุทธเจ้าว่าคนกินเหล้าเนี่ยมันดีบ่ คนเอาเนาะ อืม มานี่กันนะคิงมานั่งนี่กันนะสิถามนี่ ไอ้ไปแล้วสิบ่ขึ้นฮอดบ่ ขึ้นฮอดแล้วเนาะฮอดก็โทรหากันเอาเด้อ พอละเฮ็ดงานไปแล้วก็ต้องกลับมาไอ้ข้อก็ได้
ครับ
อยากมาก็มาคือเก่ายินดีต้อนรับ อืมแต่ว่า ให้ลองไปหาลองเบิง
อีกจะฟืดใจหนึ่งพี่น้องก้อนที่สี่สิบ
เออหลังสงกรานต์ก็จังมาถ้าอยากมา ลองไปจักสองสามเดือนไป
ลองไปสู่เบิ่งกันนะ เนี่ย
อืมลองไปสู่เบิง
ครับ
ว่าสิเป็นจั่งใด เอฟ ซี เพิ่นก็หลายคู่หลายคนที่เตือนเจ้านะ บ่าวข้อเอ้ยเบาได้เบาเด้อเหล่านะ เอฟ ซี เป็นห่วงกับหลายคนใด อืม ก็สิว่าจังใดเนาะ คนเฮา มีหยังก็เฮ็ดไปแล้วรับจ้างรับบายมื้อละร้อยสองร้อยใครก็อยู่ซื่อๆนางคิงก็อยู่นี่แหละ ถ้าเกิดเราอยากเมื่อลาวก็ให้เราเมื่อนางคิงก็นะ อยู่พุ่นแน่อยู่พี่แน่ถ้าเกิดจะโอ้เฮาอยากไปอยู่น้ำสาวอ้นเด้อสาวมนก็ไป สาวบ่ได้ว่าบ่ได้ห้ามได้อืมพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอะไรเนาะ เขาบ่ได้ห้ามคนได้ อยากไปก็ไปอยากอยู่ก็อยู่นำข่อยนะ อืม
นี่แหละสบายสุดแล้วเงียบสงบดี
อืมมันสงบอยู่เงียบอยู่มันบ่มีเงิน อยู่กับพอจะได้กินหะนะ แม่ยัง
รถดี
รถดี อยู่มันก็สำบายอยู่หั่นล่ะมันหักบ่มีเงิน ถ้าข่อยบ่มีลูกข่อยยังไปหาเฮ็ดงานเฮ็ดการคือซุมเจ้าคือกัน อืมข่อยแบบภาระต้องดูแลลูก ถ้าข่อยบ่มีมาหน้าเนี่ยโอ้ยเออคิงเอ้ยเก็บมาแน่ถาดเนื้อนะเก็บไปมาเร็วๆมาไป หาถุงมาใส่ แห้งแล้วล่ะ ดังไฟหนึ่งเข่าซะหน่อยนะนี่ได้ดังไฟหนึ่งเข่าแล้วก็ปิ้งเอาเนื้อเนี่ยมาพี่
ห้าโมงครึ่งก่อน
ทอดเอาก็ได้เอามาพี่ยังวะ
ทอดได้เลยบ่มี
มีหมดบ่
บ่มีน้ำมันบ่มี
ไปซื้อเอาแล้วบ่มีก็ได้ ทอดให้ไอ้ข้อนี่ให้เราติดกระเป๋าเราไปแล้วก็หนึ่งเข่าใส่ติ๊บ ใส่ถุงก็ได้
โอ้ลืมลืมพริกให้เจ้าเนาะ ลืมพริกไว้
เป็นยังดอกดิ จะได้เอาไปซื้อน้ำมันเด้อคิงทอดเอา อืมพี่น้อง จะสิให้ดีจำใดนี่ย่านหิวเข่าเด็กๆดอกเขาเห็นเจ้ากินเข่าเด็กๆแม่นยังดอก ทอดเอาสี่หาตอนนี่ก็ปั้นไปบัดนี้ ใส่ติ๊บไปนำ ใส่ถุงอ่ะแล้วเข่าใส่ถุงห่อนนะใส่กระเป๋าใส่ ซีนไปนำเอาไปกินนำทางนะ ข้าวเขาเถื่อเพิ่นกระแจกอยู่ดอกในรถนะข้าวต้มขนม ในรถทัวร์เขาเถื่อบ่อิ่มเด้ บ่คือข้าวเหนียวได้ อืม เอาล่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อคำจะหน่อยให้ไปส่งเบาข้อเพิ่นให้เราให้ เราเกียมข้าวเกียมของอาบน้ำอาบในเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เฮ็ดสิ้นแห้งนั่นแหละสิ้นซื้อมาบ่เว้นเนี่ยมันเหลือหลายเลย เฮ็ดแห้งน้ำไอ้ข้อเราทอดเอาไปใส่ถุงใส่กระเป๋าติดโตไปน้ำให้เถื่อหิว อืมโอเคค่ะลาไปก่อนเด้อ